เมื่อเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกส่วนตัวอาจทำให้เราต้องเผชิญกับความขัดแย้งในใจได้และนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย โดยเธอก็ได้แสดงความรู้สึกและความคิดเห็นของเธอผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งทำให้เราต้องคิดถึงความสำคัญของการเคารพในระบบรัฐสภาและการเดินบนเส้นทางของประชาธิปไตยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องหยุดคิดก็คือเมื่อเราไม่เห็นด้วยกับผลลัพธ์เราจะทำอย่างไรต่อไปและเราจะสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้อย่างไร But here's where it gets controversial เมื่อเราเริ่มพูดถึงเรื่องการเมืองและการแสดงความคิดเห็นเราอาจจะพบว่ามีหลายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องคิดถึงความสำคัญของการฟังและความคิดเห็นของคนอื่น and this is the part most people miss การที่เราจะสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้นั้นต้องอาศัยการฟังและความคิดเห็นของคนอื่นและการพยายามหาจุดยืนร่วมกันซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นสำหรับอ๋อม สกาวใจและหลายคนอื่นๆที่ ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดการแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์และการมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดถึงความสำคัญของการเคารพในระบบรัฐสภาและการเดินบนเส้นทางของประชาธิปไตยซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นในการสร้างสังคมที่ดีขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องคิดถึงวิธีการที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนและการฟังและความคิดเห็นของคนอื่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการสร้างสังคมที่ ดีขึ้นและเราก็อยากจะถามคุณว่าคุณคิดว่าเราจะสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้อย่างไรและคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกส่วนตัวในเรื่องการเมือง